สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูคั่วหมูนะครับ คั่วใส่หน่อไม้ดองครับหรือหน่อไม้ส้มครับ เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องเทศก่อนเลยครับ จะทำพริกแกง พริกแกงผมวันนี้จะเป็นสูตรสมุนไพรนะครับ นี่ครับสมุนไพรตัวเก่งของผม ทำให้รสชาติ แซ่บนัวมากครับ แต่ผมจะใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่แค่พอประมาณพอให้เขามีรสชาติครับ 2-3 ยอดก็พอ นี่ครับเครื่องเทศ เครื่องตำพริกแกงของผมครับ เดี๋ยวมาเตรียมโขลกกันเลย เย็นวันนี้จะทำอาหารกินคนเดียวนะฮะ เพราะว่าแม่บ้านเขาไม่กินอาหารเย็นครับ เขาไม่ทานอาหารเย็น ผมก็ จะทำ อันไหนที่ชอบกินอันไหนอยากกินไหนผมก็จะทำกินครับ พริกแกงส่วนมากผมจะไม่ค่อยซื้อนะครับ ไม่ว่าผมจะทำอาหารอะไรผมจะไม่ค่อยซื้อ เขาผมจะเอามาทำเองครับ เพราะว่ามันจะได้แบบสดๆใหม่ๆดี บางครั้งครับผมทำพวกเมนูลาบหรือแกงอ่อมอะไรเนี่ยฮะที่ผมทำกินเองนะครับ อย่างข้าวคั่วข้าวอะไรเนี่ยผมก็จะชอบทำ สดๆใหม่ๆนะครับคั่วเอาเองเลย นี่หน่อไม้ล้างจนขาวครับ หมู เตรียมเลย เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับเพื่อนๆว่า หน้าตาจะเป็นยังไงครับ รับรองการันตีนะครับแซ่บมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและคอยเป็นกำลังใจผมเสมอมาครับ อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ทำเยอะๆเลยครับเพราะว่าบางครั้งตอนเย็นผมกินอาหาร2รอบครับ <laughs> ตัวเล็กแต่กินเยอะครับ เครื่องปรุงผมก็จะไม่ใส่หลายอย่างนะผมจะใส่แค่น้ำปลากับผงชูรสครับนิดหน่อย พวกซอสพวกอะไรผมไม่ค่อยชอบครับ นี่ ของแซ่บของนัวมันอยู่ตรงนี้ครับ น้ำล้างครก ของอร่อยนะครับ ผมชอบทำให้มีน้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าทำแห้งเกินไปอ่ะ กินแล้วมันเหมือนไม่ค่อยล่องคอครับ แต่ถ้าเรามีน้ำเราจะรู้สึกชุ่มคอชุ่มปากดี ชิมดูก่อนครับ รสชาติจะเป็นจั่งใด ปิดฝาไว้สักพักก่อนครับ ควันมาแล้ว เรียบร้อย ชิมรอบสองครับ เพื่อความมั่นใจ ใส่ใบกะเพราไปนิดนึงครับ จะได้หอม เพิ่มความหอมครับ ทำฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย ปิดไว้สักพักนึง สุดยอด กลิ่นเตะจมูกเลยครับ หอม ทำเองกินเองชมตัวเองครับ ไม่มีใครชม <laughs> พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตักสักเกลี้ยงเลยครับ น้ำก็จะไม่ให้เหลือครับ ใส่น้ำล้างครกไปเยอะนะครับ เหลือนิดเดียวเอง นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อร่อยนะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมีไม่กี่อย่างครับ จะมีหมกปีครับ หมกปีนี่ซื้อมาจากตลาดนะครับ แล้วก็จะมีผักครับ ผักอยู่สองสามอย่าง กินคนเดียวครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม